อาการบวมที่เท้าทั้งสองข้างมีสาเหตุจากโรคอะไร คนที่มีอาการบวมที่เท้าทั้งสองข้างนั้นมีสาเหตุจากโรคได้หลายๆชนิด แต่ที่สำคัญคือ หนึ่ง โรคไต โรคนี้มักจะมีอาการบวมที่หน้า และอาจมีอาการบวมที่ท้องหรือท้องมานร่วมด้วย ถ้าพบหลังเป็นไข้เจ็บคอมักจะมีปัสสาวะเป็นสีเหมือนน้ำล้างเนื้อให้เห็น แต่ถ้าปัสสาวะสีใสเป็นปกติ อาจเป็นโรคไตพิการที่เกิดโดยไม่ทราบสาเหตุได้ สอง โรคตับ เช่น ตับแข็ง หรือมะเร็งในตับ มักมีอาการดีซ่าน ตาเหลืองตัวเหลือง และท้องมานร่วมด้วย สาม โรคหัวใจ หรือผู้ที่เป็นลิ้นหัวใจรั่วจากไข้รูมาติก ซึ่งเกิดจากอาการไข้ เจ็บคอ หรือต่อมทอนซิลอักเสบ หรือคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงมาเป็นเวลานาน หากมีอาการหอบเหนื่อย โดยเฉพาะเวลานอนราบจะอึดอัดหายใจไม่ได้ ต้องลุกขึ้นนั่งหรือนอนหมอนสูงๆ ร่วมกับมีอาการบวมที่เท้าทั้งสอง นอกจากนี้สังเกตเส้นเลือดที่คอ พบว่าป่งพองกว่าคนปกติ โดยเฉพาะเวลานอนลงและคลำจะพบว่าตับโต ก็แสดงว่าหัวใจอาจทำงานไม่ไหวเอาเสียแล้ว หากพบอาการเหล่านี้ควรรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วน สี่ โรคขาดอาหาร ส่วนใหญ่พบในเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปี ห้า ในหญิงตั้งครรภ์อาจพบว่ามีอาการบวมได้ในระยะท้องแก่ตั้งแต่ เจ็ดถึงแปด เดือนขึ้นไป หากพบว่ามีอาการปวดหัวตามัวร่วมด้วย ให้ตรวจวัดความดันเลือดดูด้วย ถ้าพบว่าสูงก็แสดงว่าเป็นความดันสูงจากการตั้งท้อง หรือที่ในทางการแพทย์เรียกว่าครรภ์เป็นพิษ ซึ่งอาจทำให้หญิงนั้นมีอาการชักตอนคลอดเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หากสงสัยควรปรึกษาหมอเสียแต่เนิ่นๆ หากไม่มีอาการปวดหัวตามัว ก็ถือว่าที่เท้าบวมเป็นสิ่งผิดปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ตั้งท้องได้ทุกคน เมื่อมีอาการบวมควรทำอย่างไร คนที่มีอาการเท้าทั้งสองข้าง ควรสังเกตอาการต่างๆ ได้ดังกล่าวข้างต้น และหากสงสัยว่ามีสาเหตุจากโรคที่ร้ายแรง ก็ควรจะปรึกษาหมอเสียแต่เนิ่นๆนะคะ โดยคุณหมอจะพิจารณาให้ยาขับปัสสาวะเพื่อลดอาการบวม ร่วมกับยาที่ใช้รักษาเฉพาะโรค ที่เป็นสาเหตุของการบวม ทั้งนี้ ผู้ที่มีอาการบวมทุกคนควรดื่มน้ำเท่าที่จำเป็น และงดกินของเค็ม เช่น ปลาเค็ม หมูเค็ม ไข่เค็ม เนื้อเค็ม นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ